เออแล้วก็เป่าไปลงเท่าไหร่ตะกันนอกอะก็เป่าก็เป่าวิดีโอก็เป่าเยกันนะ Biasa cewek kun khe.
เจ๊ปอย
Sabun ho ngen ngam gaya.
ปอจะมักปอใช่กันปอ
ก็แล้วก็มากูกูกูไปชดละอันยองไป
ปีไม่คุยใช่ไหมสิบเจ็ดตั้งแต่อยู่ไม่หน่อยแบบ
ปอวิดีโอ นี่นะ
ตาปอนี่โนมาปอ
เยี่ยเข้มเป่ามันก็ซื้อหรอสลับได้กระเป๋าไม่มหาสรีเลยนี่กระเป๋าไม่มหาต้นมาร้อนเบี้ยวันนี้ก็เรียกว่าคนหนุ่มสาว เด็กๆมาช่วยกันทำความสะอาดถนนนะครับ มาช่วยกันทำความสะอาดอันนี้คือไม่ใช่ถนนรถยนต์แต่สำสำหรับการเดินทางนะครับ ไม่เราจะไม่ยอมไม่จะยอมแม่บอกไปดูแล้วก็น้องมีกระโปรงไม่ยอมนี่มาช่วยกันทำความสะอาดถนนเออประมาณนี้ครับผมนั่นแหละครับโอเคพี่เข้ามาหน่อยเฮ้ย
ย่าตรงนี้
มึงขวากไก่จะต้องเปิดมันกูยังเหรอพอสติป่ะ
นั่นไปเจอ
เราไปทานแล้วปอไปไป
ที่เราปออยู่แล้วปอแคบอยู่หรอไก่จี้
สู้ซ่าเออเปิดมันกูยังแล้วอยู่จ้าขู่ตาเป่าเข้าไปแล้วอีลงมีสลาเอาที่มันก็เล็กเลยปอไปเหรอไอ้สักอย่างก็คอกทำไมก็ยังอีกจะได้อยากเลยอ่ะงามสง่าโลนี่แหละครับผมเจ็บความไม่เจ็บความไม่เจ็บนั่นแหละครับผมช่วยกันทำอืมจะเรียกอะไรดีอะ
หนอ
เป้าทัศซีเอ็นตอนไม่เจออะไรอ่ะ
อย่าบ้า
อืม
ไอเวนไอเวนเถอะ
นี่แหละครับผม มีน้องเนนมาเล่นด้วยครับขอทักซีเอ้ย